อายไปทั้งโลกทีมชาติไทยเสียเครดิตไปเต็มๆหลังจากบุกไปแพ้จอร์เจีย แปด ประตูต่อศูนย์ในศึกฟีฟ่าเดย์นะครับคลิปนี้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยพูดคุยเรื่องราวนี้กันนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้จอร์เจีย แปด ประตูต่อศูนย์สื่อต่างๆทั่วโลกเล่นข่าวนี้กันอย่างรุนแรงแล้วก็เล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเสียเครดิตทีมชาติไทยไปเต็มๆนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยไม่สามารถได้ตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าระดับที่ดีๆมาในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากเรื่องของสโมสรต่างๆที่ไม่ปล่อยตัวและเรื่องนี้ก็ทำให้สมาคมฟุตบอลไทยเสียเครดิตไปเต็มๆนะครับไม่ใช่แค่เสียเครดิตแค่ทีมฟุตบอลไทยนะครับทีมจากในเอเชียอาเซียน ก็จะพลอยเสียเครดิตไปด้วยนะครับเขาบอกว่าครั้งหน้าเขาคงไม่เชิญทีมชาติไทยมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าข่าวทั่วโลกทั้งในจอร์เจียในยุโรปเองก็เล่นข่าวนี้อย่างเช่นกันและการแพ้ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นสถิติใหม่สำหรับทีมชาติจอร์เจียด้วยนะครับก็คือการชนะทีมได้มากที่สุดถึงแปดประตูคือชนะทีมชาติไทยแปดประตูต่อศูนย์และผมว่าทีมชาติไทยก็น่าจะเสียสถิติในการแพ้มากที่สุดด้วยนะครับก็คือแปดต่อศูนย์ซึ่งเราเคยแพ้ศูนย์ต่อเก้าในศึกโอลิมปิกแต่ครั้งนี้มันเป็นศึกฟีฟ่าเดย์เราน่าจะแพ้สูงสุดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าครั้งนี้มันเป็นบทเรียนสำคัญให้กับผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยต้องหันกลับมาคิดหันกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับฟีฟ่าเดย์แล้วนะครับเพราะเราจะมีศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้เจอกับทีมชาติจีนแล้วแต่เรายังไม่ได้มีเกมอุ่นเครื่องเลยสักนัดก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับถ้าเราแพ้จีนอีกหรือนัดที่จะเจอกับเอสโตเนียเนี่ยเราแพ้นะต้องบอกว่าเป็นมรสุมของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงเลยต้องบอกว่าผู้บริหารเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักแล้วก็ต้องใช้วิทยายุทธ์ต่างๆนะครับถ้าเราหากเรามีผลการแข่งขันที่ไม่เป็นที่หวังนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละมันเป็นผลที่อย่าล้อเล่นกับสถาฟุตบอลไทยอย่าล้อเล่นกับแฟนบอลไทยนะครับคนที่เขารู้เรื่องก็มีแต่แฟนบอลที่ที่เขาไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลที่เขาเชียร์ฟุตบอลด้วยหัวใจจริงๆเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยทีมชาติไทยทำไมตกต่ำถึงขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ให้กับทีมผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลไทยนะครับก็นัดหน้าเราเจอกับเอสโตเนียในศึกฟีฟ่าเดย์ในวันที่สิบเจ็ดก็จะเป็นการวัดกึ๋นและของโค้ชมาโน่ว่าเราจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่าโมเมนตัมทีมจะกลับมาได้หรือเปล่าเพราะว่าเอสโตเนียก็เป็นทีมที่อันดับของ FIFA Ranking ต่ำกว่าเรานะครับเราหนึ่งร้อยสิบสอง FIFA เอสโตเนียหนึ่งร้อยสิบห้าก็เชื่อว่านี้เนี่ยยังไงมาโน่ก็ต้องร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกับแฟนบอลไทยด้วยแล้วก็นักเตะไทยด้วยที่จะสามารถกลับมาชนะหรือเสมอเป็นอย่างน้อยกับในการเจอกับเอสโตเนียนะครับก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยต่อไปเชื่อว่าผู้ใหญ่หลังจากที่เห็นเกมแบบนี้แล้วคงจะคิดอะไรได้มากขึ้นนะครับก็ไอ้ท็อปชอบบอลมาชวนแฟนฟุตบอลไทยคุยประมาณนี้ใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม